อ่ะโอเคนะครับ หน้าจอของครูไปหาหนูแล้วเนาะนะครับ ในสิ่งที่ครูจะสอนในวันนี้นะครับก็คืออยู่ในหน้าสิบสองตั้งใจฟังให้ดีนะครับทำความเข้าใจกับมัน ในแบบฝึกของนักเรียนนะครับในหน้าสิบสองเขาจะเขียนว่าคำเชื่อมนะครับเขาจะเขียนว่าคำเชื่อมแต่ถ้ามองในกรณีนะครับถ้ามองในกรณีของชนิดของคำในภาษาไทยมันก็คือคำสันธานนะครับมันก็คือคำสันธานเพราะว่าคำเชื่อมเนี่ยเราจะเรียนอยู่สองชนิดใช่ไหมนั่นก็คือคำบุพบทกับคำสันธานแต่คำบุพบทเราเรียนไปแล้วนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งที่ครูให้คำบุพบทไปแล้วหนูไปแต่งเรื่องตามจินตนาการของหนูนั่นแหละคือคำบุพบทเอาไว้เชื่อม นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของคำสันธาน นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของคำสันธานสันธานก็ใช้เชื่อมเหมือนกันนะครับเชื่อมเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนกับคำบุพบท นะครับแต่มันก็จะมีนะครับสิ่งที่แตกต่างและก็สิ่งที่จะพิจารณาว่าคำนั้นน่ะนะครับมันเป็นคำบุพบทหรือมันเป็นคำสันธานเราจะต้องสังเกตและก็ดูบริบทรอบข้าง นะครับมันก็คือคำเชื่อมเหมือนกันเอาไว้เชื่อม เชื่อมระหว่างอะไรกับอะไรล่ะคำกับคำเชื่อมเข้ากันกลุ่มคำกับกลุ่มคำเชื่อมเข้ากันประโยคกับประโยคเชื่อมเข้ากันโดยใช้คำสันธานนั่นก็คือหน้าที่ของมันนะครับนอกจากนั้น มันจะมีลักษณะพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับคำสันธานมีลักษณะพิเศษ มากกว่าคำ บุพบทอยู่นั่นก็คือมันจะทำให้นะครับ ประโยคที่นำมาเชื่อมกันกลุ่มคำที่นำมาเชื่อมกัน จะทำให้มันรัดกลุ่มกระชับมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวรัดกลุ่มกระชับอย่างไรนะครับครูจะได้อธิบายในตัวอย่างของหลักการสังเกตของคำสันธาน และนะครับคำที่เราใช้บ่อยและก็ออกข้อสอบบ่อยที่สุดเนาะมันจะมีอยู่สี่คำที่เราเจอบ่อยๆแล้วก็ใช้บ่อยในด้านของการเขียนนั่นก็คือคำว่าและ นะครับคำว่าและ คำว่า แต่ คำว่าหรือและก็คำว่าเพราะอ่าสี่คำนี้นะครับคำว่าและคำว่าแต่คำว่าหรือ และก็คำว่าเพราะ สี่คำนี้เราจะใช้ในเรื่องของการเขียนเยอะ และก็เราจะไปเจอในบทความในข้อความหรือในประโยคเยอะที่สุด ซึ่งวันนี้ครูจะมาอธิบายสี่คำนี้ที่มันจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของคำสันธานนั่นเอง อ่ะเรามาดูนะครับ หลักการสังเกตว่าประโยคนั้นนะครับ หรือว่าบทความนั้นข้อความนั้นทำไมมันถึงเป็นคำสันธานทำไมมันถึงไม่เป็นคำบุพบท นะครับคำบุพบทมันกว้างจนเกินไปเกินที่เราจะสามารถ มาวิเคราะห์แยกแยะกับคำสันธานได้ ซึ่งหลักของคำสันธานนั้นมีอยู่สี่กรณีเท่านั้นจำไว้นะครับ หลักของคำสันธานมีอยู่สี่กรณีเท่านั้น และก็จะเชื่อมโยงกับสี่คำคำว่าและคำว่าแต่คำว่าหรือคำว่าเพราะสี่คำนี้เท่านั้น และก็มีอยู่สี่กรณีในการหลัก ของการสังเกต เรามาดูหลักการสังเกตข้อที่หนึ่ง หลักการสังเกตข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ คำสันธาน ที่เชื่อมนะครับเชื่อมอะไรล่ะเชื่อมความ คล้อยตามกันในหนังสือของนักเรียนก็มีนะครับหน้าสิบสอง คำสันธานที่เชื่อมเชื่อมอะไรล่ะเชื่อมคล้อยตามกันโดยมีคำว่าและเป็นหลัก โดยมีคำว่าและนะครับส่วนทั้งจุดๆและทั้งเนี่ยสิ่งพวกนี้ครูเพิ่มเติมเข้ามาให้ นะครับอันนี้ก็ ไปใช้หลักของความเข้าใจและก็หลักของการจำเพิ่มเติมครูจะพยายามเน้นย้ำคำที่เราใช้บ่อยๆและก็เจอบ่อยๆ ดังนั้นคำว่าและนะครับเป็นคำที่แสดงถึงความคล้อยตามกัน คล้อยตามกันก็คืออย่างไรล่ะนะครับในประโยคนั้นอาจจะมีประธานอยู่สองตัวประธานสองตัวนั้นทำหน้าที่เหมือนกันเป็นอะไรก็เป็นเหมือนกันทำอะไรก็ทำเหมือนกันแบบนี้เขาเรียกว่าคล้อยตามกัน หรือในกรณีที่สอง มีประธานแค่หนึ่งตัวนะครับมีประธานแค่หนึ่งตัวแต่ประธานนั้นทำหน้าที่หลายอย่างหลายอย่าง นะครับ ก็จัดว่าคล้อยตามกันได้เช่นกัน เรามาดูตัวอย่างแรก ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้โดยมีคำสันธาน นะครับก็คือคำว่าและเป็นตัวเชื่อม หลังจากนั้นเรามาดูว่ามันเป็นไปตามกฎหรือตามความหมายที่ครูให้ไปเมื่อกี้ไหมมันเป็นการนำคำกับคำมารวมกันมันเป็นการนำกลุ่มคำกับกลุ่มคำมาเชื่อมกันมันเป็นการนำประโยคกับประโยคมาเชื่อมกันจริงไหม นะครับเรายังมองภาพไม่ออกเมื่อมันอยู่ในรูปของประโยคที่มันมีคำเชื่อมแล้วเราจะมองภาพออกก็ต่อเมื่อเราแยกมันออกมานะครับ แยก ในประโยคที่บอกว่าทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ดังนั้นถ้ามันเชื่อมคำกับคำมันก็เชื่อมพ่อกับ มันเชื่อมพ่อกับ แม่ใช่ไหมพ่อก็เป็นคำแม่ก็เป็นคำโดยมีคำว่าและอยู่ตรงกลางก็คือเป็นการเชื่อมคำกับคำอ่ะ ทั้งพ่อ และแม่ นะครับแม่ของผมเป็นคนใต้ใช่ไหมเป็นกริยาเป็นประโยคเป็นการเชื่อมคำกับประโยคแต่ในที่นี้นะครับครูจะสอนนะครับครูจะสอนให้นักเรียนจำในส่วนของการแยกออกมาให้เป็นประโยค ครูจะสอนให้นักเรียนแยกออกมาให้มันอยู่ในรูปของประโยคนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ดังนั้นทั้งพ่อและแม่ อ่ะ ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ แยกออกมาให้ได้สองประโยคตามหลักของมัน ครูอยากทราบว่าทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ประธานคือใครกับใครครับ ใครทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนี้ครับลูก
พ่อกับแม่
อ่าพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ครับ
พ่ออ่ะให้พ่อเลยพ่อกับ แม่ ในประโยคนี้นะครับมีประธานอยู่สองตัว สองตัวนี้ทั้งพ่อและก็แม่ทำไมเป็นคนใต้เหมือนกันเราก็ต้องเขียนเลยพ่อ ของผม ของผมขยายประธานนะพ่อของผม เป็น คน ใต้และแม่ของ ผมเป็น คนใต้เห็นไหมเมื่อแยกออกมาเราจะมองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นบางคนบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นการรวมประโยคกับประโยคเข้าได้ยังไง ในเมื่อมันบอกว่าทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ซึ่งเมื่อเราแยกออกมาเราจะเห็นภาพชัดคือประโยคแรกพ่อของผมเป็นคนใต้ประโยคที่สองแม่ของผมเป็นคนใต้ดังนั้นประโยชน์ของคำสันธานคือคำว่าและประโยชน์ของคำว่าและก็คือทำให้ประโยคมันกระชับลัดกลุ่มเข้าโดยที่ความหมายยังคงเดิม นะครับโดยที่ความหมายยังคงเดิมเวลาเราไปเขียนเนี่ยโอ้โหบางทีให้ครูให้เขาให้เขียนสองบรรทัดหรือสามบรรทัดใช่ไหมโอ้ยบรรทัดไม่พอไม่รู้จะเขียนยังไงนักเรียนก็ใช้คำเชื่อมนี้เข้าไปเลยแต่การเชื่อมนั้นนะครับนักเรียนจะต้องดูบริบทด้วยว่า มันกระทำในสิ่งเหมือนกันไหมมันคล้อยตามกันไหมถึงจะทำในกรณีนี้ได้ แทนที่เราจะเขียนบอกว่าพ่อของผมเป็นคนใต้แม่ของผมเป็นคนใต้แล้วก็กระชับมันเข้ามาให้มันรัดกลุ่ม ก็เปลี่ยนแค่พ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ความหมายยังคงเดิมนั่นเองนั่นก็คือในกรณีแรกที่มีประธานอยู่สองตัว นะครับต่อมาเรามาอยู่ประโยคที่สอง พอทำการบ้านเสร็จ แล้วฉันก็นอน พอทำการบ้านเสร็จแล้วฉันก็นอนครูอยากทราบว่าประโยคที่สองมีประธานกี่ตัวครับลูก พอทำการบ้านเสร็จแล้วฉันก็นอนมีประธานกี่ตัวครับลูกในประโยคนี้
ตัวเดียวป่ะครับ
ตัวเดียวถูกต้องคือคำว่าอะไรลูก
ฉันครับ
อ่าคำว่าฉัน ดังนั้นถ้าเราจะมองภาพให้มันเห็นชัดๆเราก็นำฉันออกมาก่อน ฉันนะครับในที่นี้ประโยคนี้มีแค่ประธานตัวเดียวก็คือฉัน ตั้งไว้เลยฉันหนึ่งฉันสองต่อมาเรามาแยกให้ออกมามันเป็นประโยค ฉันประโยคแรกฉันทำอะไรลูก ฉัน
ฉันทำการบ้านเสร็จ
อ่าฉันทำการบ้านเสร็จประโยคที่สองละลูกฉันอะไร
ฉันทำการบ้านเสร็จครับ
ฉันนอน
แล้วฉันนอนครับ
อ่าฉันนอน ฉันนอนฉันก็นอนก็ได้เนี่ยเห็นไหมเราแยกออกมาใช่ไหมการที่จะเป็นประโยคนั้นก็คือจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาคแสดงใช่ไหมที่ครูสอนไปในภาคเรียนที่หนึ่งนะภาคประธานก็จะประกอบไปด้วยประธานขยายประธานภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยกริยาขยายกริยากรรมขยายกรรมเนาะแต่ถ้าตามความเข้าใจคือมีประธานกับกริยาเท่านั้นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีกรรมมารองรับใช่ไหมถ้าภาครวมๆคือภาคประธานกับภาคแสดงแต่ภาคแสดงเนี่ยไม่สามารถนำมา ทั้งหมดก็ได้แต่มันจะขาดตัวกระทำกับตัวแสดงไม่ได้นั่นก็คือประธานกับกริยาฉันนอนนะครับฉันเป็นประธานนอนเป็นกริยาเท่านี้ก็ถือว่าเป็นประโยคได้ นะครับอันนี้ก็คืออธิบายในส่วนของเข้าใจซึ่งฉันเนี่ยฉันประธานตัวเดียวฉัน ฉันทั้งทำการบ้านและทั้งก็นอนเนี่ยก็คืออยู่ในตัวฉันมันก็เลยจัดได้ว่ามันคล้อยตามกันได้เช่นกันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีประธานสองตัวทำอะไรที่เหมือนกันมีประธานหนึ่งตัว ก็สามารถคล้อยตามกันได้โดยมีคำว่าและเป็นตัวเชื่อม นั่นคือในกรณีที่หนึ่งคล้อยตามกัน ต่อมา ในกรณีที่สอง คำสันธาน เชื่อมเชื่อมอะไรล่ะเชื่อมความขัดแย้ง นะครับอันนี้ครูให้ความหมายเพิ่มเติมนะครับจากคำว่าความขัดแย้ง ก็คือมันไม่คล้อยตามกันนะครับมันไม่คล้อยตามกัน เขาก็เลยใช้คำว่าความ ขัดแย้งกันบางคนจะบอกว่า มันจะเป็นในกรณีแค่ขัดแย้งกันอย่างเดียวไหม อันนี้ก็ไม่เชิงนะครับบางประโยคมันจะไม่คล้อยตามกันโดยมีคำว่าแต่ เป็นตัวเชื่อม นะครับส่วนแต่ว่ากว่าก็ถึงก็ก็ไปศึกษาเพิ่มเติม นะครับโดยความขัดแย้งกันหรือไม่คล้อยตามกันก็คือใช้คำว่าแต่เป็นตัวเชื่อม เรามาดูตัวอย่างประโยค ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผมอ่ะแต่ใส่คำว่าแต่เข้าไป ครูอยากทราบว่าประโยคแรก อ่ะเป็นการเชื่อมประโยคกับประโยคประโยคแรก คือประโยคไหนครับ ประโยคแรก ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผม ประโยคแรกคือ
ผมต้องการพูดกับเขา
อันนี้ อ่า
ผมต้องการพูดกับเขา
อันนี้ ถูกต้องลูก ถ้าในกรณีของคำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้ง มันจะแยกประโยคกันออกโดยอัตโนมัติ มันไม่เหมือนคล้อยตามกันใช่ไหมคล้อยตามกันเราจะต้องไปแยกประธานออกมาก่อน เราจะต้องไปแยกกริยาออกมาก่อนแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยประโยคมันจะแยกกันโดยอัตโนมัติ ซึ่งประโยคแรกก็คือ ผมต้องการพูดกับเขา ประโยคที่สองเขาไม่ยอมพูดกับผม เห็นไหมต่างจากคล้อยตามกันนะครับ มันจะแยกง่ายๆเลยแยกอัตโนมัติเนาะทำไมมันไม่คล้อยตามกันล่ะ ถ้ามันจะคล้อยตามกันก็ต่อเมื่อทำไม เขายอมพูดกับผมมันถึงจะคล้อยตามกันใช่ไหมแต่นี่เขาไม่ยอมพูด เราพูดกับเขาเขาไม่ยอมพูด โดยใช้คำว่าแต่ มันก็ขัดแย้งกันแล้ว ไม่คล้อยตามกันแล้ว แบบนี้เป็นต้น ต่อมากว่าเราจะเรียนจบเพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้ว กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้ว ประโยคแรกคือ ประโยคแรกคืออะไรลูก
กว่าเราจะเรียนจบครับ
อ่ากว่าเราจะเรียนจบประโยคที่สอง
เพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้วครับ
ต้องนะครับ เพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้ว ใช้คำว่ากว่ากับคำว่าก็ใช่ไหมกว่าจุดๆก็อ่ะแนมมองอีกมุมหนึ่งในกรณีนี้นะครับ มันมีจุดสังเกตเพิ่มเข้ามานั่นก็คือคำที่ใช้เชื่อมไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วแต่กรณีของคำนั้นๆคำที่ใช้เชื่อมไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ขั้นกลางเสมอไป อาจจะอยู่หน้าแล้วไปอยู่กลาง อาจจะอยู่กลางนะครับ อาจจะไปอยู่ช่วงตอนท้ายแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่บริบทหรือกรณีของคำเชื่อมนั้นๆเนาะอ่ะแล้วทำไมมันไม่คล้อยตามกันมันขัดแย้งกันล่ะ กว่าเราจะเรียนจบ ก็คือเราทำไม เรายังเรียนไม่จบนะครับ เออ เพื่อนเนี่ยเขาก็ไปทำงานหมดแล้ว มันก็เลยไม่ขัดแย้ง มันต้องบอกว่าเราเรียนจบ มันถึงจะคล้อยนะครับ แล้วก็คล้อย คล้อยในที่นี้ก็คือยังไม่คล้อยนะ มันจะต้องมีคำที่มาแสดงนะครับ เหมือนที่อธิบายไปในส่วนของข้อที่หนึ่ง นั่นก็คือข้อที่สองคำสันธานเชื่อมความขัดแย้งโดยมีคำว่าแต่นะครับ หรือว่าคำอื่นๆเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติม ต่อมา ในกรณีที่สามหลักการสังเกตของคำสันธาน นะครับ ในกรณีที่สามนั่นก็คือ คำสันธานอ่ะปากกาไม่ติดสักครู่ กรณีที่สามนะครับหลักการสังเกตของคำสันธานนั่นก็คือ เชื่อมเชื่อมอะไรล่ะเชื่อมให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เชื่อมให้เลือก อย่างใด อย่างหนึ่ง โดยใช้คำว่า หรือหรือไม่ไม่ก็หรือไม่ไม่เช่นนั้นมิฉะนั้นก็ประมาณนี้แต่คำที่เราเจอบ่อยแล้วก็ใช้บ่อยนั่นก็คือคำว่า หรือ อ่ะมาดูตัวอย่างว่ามันให้เลือกหรือไม่ นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย ประโยคแรก อ่ะแยกประโยคก่อน ประโยคแรกคือ ประโยคแรกคือประโยคอะไรครับลูกนักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย
ประโยคคำถามครับ
ประโยคคำถามอ่ะได้ใช่แต่ว่าในกรณีนี้ครูครูให้นักเรียนแยกประโยคออกมาก่อนดึงมันออกมาก่อนที่มันจะไปเชื่อมเป็น เหมือนเหมือนเราแยกมาในกรณีที่หนึ่งกับที่สองอ่ะลูกแยกประโยคออกมาให้ครูหน่อยแตกออกมาให้ครู ประธานคือ นัก
นักเรียนครับ
อ่านักเรียนถูกต้องลูกนักเรียนเหมือนกันใช่ไหมมันมีแค่ประธานตัวเดียวอ่านักเรียนอ่านักเรียนคนที่หนึ่งทำอะไร
ครับ
ชอบ
นักเรียนนักเรียนคนที่หนึ่งชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ
ถูกต้องนะครับนักเรียนชอบเรียนวิชา คณิตศาสตร์ต่อมาประโยคที่สอง นักเรียนคนที่สอง
นักนักเรียนคนที่สองชอบเรียนวิชาภาษาไทยครับ
อ่านักเรียน ชอบเรียนวิชาภาษาไทยตามจริงมันจะเป็นการนำประโยคสองประโยคนี้มารวมกัน ใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นในกรณีที่หนึ่งเราก็เติมคำว่าและเข้าไปเติมและแทนหรือใช่ไหมแต่นี่มันเติมหรือเธอต้องเลือกแล้วว่าเธอชอบเรียนคณิตศาสตร์หรือภาษาไทยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแยกประโยคออกมานักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ หรือนักเรียนชอบเรียนวิชาภาษาไทยแทนที่จะใช้ประโยคให้มันยาวๆก็คือทำไมทำให้มันกระชับรัดกลุ่มเข้ามาเหมือนในกรณีที่หนึ่ง นะครับเหมือนในกรณีที่หนึ่งคล้อยตามกันอันนี้ก็เติมคำว่าหรือเข้าไปมันก็จะทำให้ประโยคกระชับและก็รัดกลุ่มแล้วความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปในเชิง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งโดยใช้คำว่าหรือเป็นตัวเชื่อม นะครับต่อมา เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง ประโยคแรกคือ ประโยคแรกคือ เธออะไรลูก ประธานตัวเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะเธอประธานคือเธอ เธอไปซื้อของ กับประโยคที่สองเธอ ไป ดู หนังเห็นไหมแยกออกมาให้มันเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว ครูเติมคำว่าหรือเข้าไป มันก็ต้องเลือกแล้วว่าเธอคงจะไปซื้อของหรือเธอจะไม่ไปดูหนัง แบบนี้เป็นต้นให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเติมคำว่าหรือเข้าไป
ไม่ใช่หรือไม่ก็ไปดูหนัง
มัน อ่านั่นแหละนะครับหรือไม่ก็ไปดูหนัง เนาะดังนั้นมันก็จะ เติมเติมคำว่าหรือเข้าไปมันก็คือเป็นการให้เลือกแล้วแต่ถ้าเติมคำว่าและเข้าไปมันทำไมมันคล้อยตามกันแล้วเนี่ยแบบนี้เป็นต้น ต่อมา เรามาดูในกรณีที่สี่ กรณีสุดท้าย คำสันธาน ที่เชื่อม ความเป็นเหตุเป็นผล เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผลคำที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือเพราะเพราะก็คือให้เหตุผลสนับสนุนนะครับว่าผล สนับสนุนเหตุ ว่ามันจะต้องสมเหตุสมผลมันจะต้องมีหลักฐานนะครับมันจะต้องมีสิ่งที่จะต้องมา support นะครับให้เหตุเนี่ยมันสมเหตุสมผลนั่นเองโดยจะต้องมีผล โดยใช้คำว่าเพราะ ตัวอย่างประโยคเช่น นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก ประโยคแรกคืออะไรลูกประโยคแรก แยกประโยคออกมาก่อน นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกประโยคแรกคือ
นักเรียนมาโรงเรียนสาย
ถูกต้องนักเรียน ปากกาครูทำไมไม่ชอบติดนี่หรือแบตหมดแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ นักเรียนมาโรงเรียนสายประโยคที่สองครับลูกประโยคที่สอง ประโยคที่สอง
ฝนตกหนัก
ถูกต้องนะครับฝนตกหนักใช่ไหม ฝนเป็นประธาน การจะนำคำที่มาเป็นประธานไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมนุษย์นะครับลูกทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นประธานในประโยคได้ฝนก็เป็นได้ฝนเป็นประธานตกเป็นกริยาหนักขยายกริยาใช่ไหมอ่ะดังนั้นอันนี้ก็คือแยกออกกันโดยอัตโนมัติแยกประโยคออกเลยโดยมีคำว่าเพราะเป็นตัวเชื่อม แค่นี้เองเนาะ ครูอยากทราบว่าระหว่างนักเรียนมาโรงเรียนสายกับฝนตกหนักอะไรคือผล ประโยคไหนคือผล
มาโรงเรียนสายครับ
นักเรียนมาโรงเรียนสาย
ถูกต้องนะครับมานักเรียนมาโรงเรียนสายเป็นผล เหตุก็คือฝนตกหนัก
ฝนตกหนักครับ
นะครับฝนตกหนักเป็นสาเหตุอ่ะต่อมามาดูประโยคที่สอง เพราะวาสนาไม่ออกกำลังกายเธอจึงอ้วน ประธานคือใครครับลูก ประธานในประโยค
วาสนาครับ
อ่าประธานคือวาสนา ประโยคแรกนะครับคือ ประโยคแรก
ไม่ออกกำลังกายครับ
วาสนา อ่า
วาสนาไม่ออกกำลังกาย
วาสนาถูกต้องวาสนาไม่ออกกำลังกายประโยคที่สอง วาสนาทำไม
วาสนาเธอเธอ
ตัวอ้วนมาก
เออวาสนาจึงอ้วนประโยคที่สองคือวาสนาจึงอ้วน
จึงอ้วนครับ
ใช่ไหมโดยมีคำว่าเพราะอยู่ด้านหน้า โดยมีคำว่าเพราะอยู่ด้านหน้าแล้วมีคำว่าจึง อยู่ตรงกลาง แบบนี้เป็นต้นแล้วแต่กรณีให้นักเรียนไปสังเกตบริบทด้วยว่า มันมีเหตุไหมมันมีผลไหม นะครับแบบนี้เป็นต้น จบนะครับในส่วนของหลักการสังเกตของคำสันธานนะครับคำสันธานมีอยู่ในสี่กรณีเท่านั้นบางทีเราไปเจออการทำข้อสอบเนี่ยนะครับลูกบางทีเขาให้มาเป็นประโยคมันก็จะยากต่อการพิจารณามันจะไปสับสนกับ ในส่วนของคำบุพบทซึ่งบางคำเช่นคำว่ากับเนี่ยกับฉันกับพ่อไปตลาดกับมันก็สามารถทำหน้าที่เป็นคำบุพบทได้แต่เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่านะครับ มันเข้าข่ายในกรณีของคำสันธานหรือไม่ เพราะคำสันธานมีอยู่สี่กรณีตามที่ครูสอนไปเท่านั้นหนึ่ง คล้อยตามกันสอง ขัดแย้งกันสามเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสี่เป็นเหตุเป็นผลกันถ้านอกเหนือจากนี้มันก็จะไปอยู่ในส่วนของคำบุพบท โอเคนะ จบ
ครับ
สำหรับคำสันธานวันนี้ในหน้าสิบสอง ของนักเรียน มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ
ไม่ครับเข้าใจครูครูสอนเข้าใจดีครับ
<laughs> เข้าใจดีอ่ะโอเคเนาะนะครับถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วไม่มีการบ้านเวลาที่เหลือไปพักผ่อนได้ครับกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะและก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
คุณครูขอบคุณครับคุณครูต้องสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ